เรื่องผิวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ และสำหรับผิวกายเนี่ยละเลยไม่ได้เลยละค่ะ เพราะว่าผิวสวยสุขภาพดีมีออร่า จะใส่ชุดไหนเนี่ยยังไงก็มั่นใจ และนี่เลยค่ะ Vampire Body Whitening Serum V3 และนี่เลย Vampire Milky Drop Lotion บำรุงผิวน้ำนมเข้มข้น นุกเนี่ยใช้ 2 ตัวนี้เนี่ยนะคะ คู่กันบอกเลยค่ะว่าปังมากๆ อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยดียังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มแรกเลยนุกจะใช้ Milky Drop Lotion นะคะ ใช้ประมาณเหรียญ10 ค่ะ และต่อมาเนี่ยจะใช้เป็นเซรั่มแวมไพร์ผสมไปเลย 2-3 หยดนะคะ นุกเนี่ยจะใช้บำรุงผิวนะคะ เช้าเย็นบอกเลยว่าใช้คู่กันนะคะ ปังมากขาวไวมาก เพราะทั้งตัวโลชั่นและเซรั่มนะคะ เข้มข้นมากๆเลยละค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสอมชมพูและที่สำคัญเนียนนุ่มผิวลื่นขึ้นมากๆ มีออร่าสุดๆ และที่สำคัญนะคะ สบายผิวมาก เพราะว่าเนื้อโลชั่นและเซรั่มเนี่ยไม่เหนียวเนอะหนะเลย ซึมไวมากๆเลยละค่ะ ดีงามขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ
เป็นไงกันบ้างล่ะคะทุกคนชอบใช่ไหมล่ะคะ ส่วนตัวนุกเองเนี่ยคือปลื้มมาก เพราะว่ามันดีงามมากๆจริงๆ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือ love ผิวตัวเองมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยจริงๆค่ะ ใครนะคะที่อยากมีผิวสวยสุขภาพดีใสมีออร่าขนาดนี้นะคะ ก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะนุกเองเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ